เนี่ยขนมเบื้องญวนรู้ปะเมนูนี้เนี่ยได้มาเพราะเชลยศึกในสงครามเวียดนาม ขนมเบื้องญวนเนี่ยถือว่าเป็นอาหารเวียดนามค่ะ ชื่อจริงๆเนี่ยมีอยู่ว่า
ไบเซล
เมนูนี้เริ่มต้นเข้ามาในไทยค่ะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม ยุคนั้นเนี่ยมีการยกทัพนะคะไปตีเมืองญวนหรือว่าประเทศเวียดนาม ซึ่งทัพไทยนะคะก็ได้ชัยชนะกลับมาพร้อมกับเชลยศึกชาวยวนเป็นจำนวนมาก เมื่อเชลยศึกมาอยู่รวมตัวกัน เขาก็ได้มีการทำขนมออกขาย เป็นขนมที่ใช้แป้งข้าวเจ้า น้ำผงขมิ้น แล้วก็ไข่ค่ะ ตักลงบนกระทะเหล็กนะคะ ที่ทาน้ำมันแล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนแผ่ให้เป็นแผ่นวงกลมนะคะ ใส่ไส้แล้วก็พับกลางค่ะ ลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับขนมเบื้องดั้งเดิมของไทย ก็เลยเรียกว่าขนมเบื้องญวน แล้วก็กลายมาเป็นเมนูที่พวกเรารู้จักกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ อยากกินขนมเบื้องญวนแล้วอ่ะ ใครมีเจ้าเด็ดเจ้าดัง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกัน เพราะว่าเราอยากไปลองชิมเนาะบาย